TN คือระบบตัดสินมาตรฐานของ Risus แทบทุกอย่างไม่สิทุกอย่างสามารถตัดสินด้วย TN ได้ ก็เช่นเดียวกับอีกสองระบบตัดสินนั่นแหละ แต่วันนี้เราจะมาเจาะลึกระบบเลขเป้าหมาย TN อย่างละเอียดสำหรับผู้เล่นและ GM อย่างแรกเลยก็คือ ทุกๆตัวละครทุกๆ Cliche สามารถพยายามที่จะทำอะไรก็ได้ มันจะมีอยู่สี่ตัวแปรหลักในระบบตัดสิน TN หนึ่งก็คือ Cliche ที่เลือก สอง สิ่งที่จะทำ สาม ตารางอ้างอิง สี่ เลขเป้าหมาย โดยฝั่งผู้เล่นจริงๆก็ไม่มีอะไรมากหรอกฮะ GM จะบอกให้คุณทอย TN ในสิ่งที่คุณจะทำเพื่อวัดความสำเร็จ แล้วก็บอก Cliche ที่คุณจะทอยให้กับ GM ซึ่งก็ไม่จำเป็นต้องบอกระดับลูกเต๋าหรอกนะฮะ แล้ว GM จะบอกเลขเป้าหมายที่จะต้องทอยให้ถึงเพื่อที่จะสำเร็จ ถ้า GM ยังไม่บอกก็ให้ GM บอกเลขเป้าหมายก่อนทอยนะฮะ อ่า แล้วคุณก็ทอย นับผลลัพธ์แล้วก็บอก GM จากนั้น GM ก็จะดำเนินเกมต่อพร้อมบรรยายผลลัพธ์จากการทอยของคุณ ซึ่งก็มีแค่นี้แหละสำหรับฝั่งผู้เล่น ต่อมาก็สำหรับฝั่ง GM มันอาจจะเป็นอะไรที่ซับซ้อนมากพอสมควรในการคำนึงถึงความสัมพันธ์ของ Cliche กับสิ่งที่ทำและเลขเป้าหมาย เรามาเริ่มกันโดยพื้นฐานของระบบ ซึ่งก็คือตารางมาตรฐาน มันจะเป็นรากฐานของการ balance ทั้งหมดใน Risus ดังนั้นสำคัญมากที่คุณจะทราบถึงค่ามาตรฐานนี้ตลอด คอยเปิดดูระหว่าง run เกมก็ได้ มันจะเป็นอย่างเดียวในกฎ Risus เลยที่คุณจะต้องคอยเปิดดู และนอกจากตารางหลักแล้วในหน้าสับ Risus TN ผมก็เขียนแบบสรุปไว้ด้วย เรียกว่าเป็นตารางหลักที่ผมใช้มากกว่าเอกสารแปลทางการซะอีก เวลาตัดสิน TN ผมก็ท่องง่ายๆว่า ห้า ง่าย สิบ ท้าทาย สิบห้า ยาก ใช่แค่สามคำนี้แหละ ยี่สิบ ยากมาก สามสิบ เป็นไปไม่ได้ ไม่จำเป็นต้องคำนึงมากหรอกฮะ เพราะคุณน่าจะนึกได้อยู่แล้ว นี่เป็นค่ามาตรฐานศูนย์กลางของระบบ Risus โดยมันจะอ้างอิงจากระดับ สาม ลูกเต๋าเป็นหลัก โดยไม่ว่าระดับลูกเต๋าของ Cliche ที่ผู้เล่นทอยจะเป็นเท่าไหร่เนี่ย เราจะไม่คำนึงถึงมัน นี่สำคัญมาก ตัวละครที่เก่งระดับลูกเต๋าสูงก็ควรจะสามารถฝ่าอุปสรรคได้อย่างเก่งกาจ ไม่ใช่ GM ยกระดับความยากตามระดับ Cliche อย่างไม่เป็นธรรม ไม่งั้นผู้เล่นคนนั้นจะมี Cliche ระดับสูงทำไมงั้น ซึ่งเราจะมาจำลองการตัดสินกันสักครั้งก่อนที่ผมจะพูดไปมากกว่านี้ ผมอยากจะเปิดประตูที่ล็อกอยู่ด้วย Cliche จอมโจร หลังที่ผู้เล่นพูดเสร็จเนี่ย คุณก็จะต้องคำนวณอย่างรวดเร็วมากๆ ถึงระดับเลขเป้าหมาย เรามาดูต่อไปกัน จอมโจรเปิดประตูที่ล็อก ห้า ง่าย สิบ ท้าทาย สิบห้า ยากสำหรับโจรก็น่าจะเป็นเรื่องง่ายในการสะเดาะก่อน แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นเรื่องท้าทายดีไหม ถ้าคิดระหว่างสองจุดนี้ งั้นก็คิดจุดกลางๆเลย ก็คือประมาณเจ็ด เจ็ดทอยเลย สิบเอ็ด คุณเดินไปพร้อมหยิบอุปกรณ์สะเดาะกรออกมา ก่อนนี้เป็นประตูลูกบิดโรงแรม ซึ่งก็ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีคุณก็ปลดล็อกได้ กรึก เอียด ประตูค่อยๆเปิดออก คุณเห็นตัวตลกถือปืนจ่อมาที่พวกคุณ อืม เรามาลองยกตัวอย่างเพิ่มหน่อย ถ้า Cliche สิงโตหินผู้บ้าคลั่ง อยากจะยืนนิ่งเหมือนหินเพื่อไม่ให้วายร้ายสังเกตเห็น ผมคงตัดสินว่าง่าย ห้า ถ้า Cliche นักกวีแห่งสายลมอยากจะใช้ลมเพื่อยกทั้งปาร์ตี้ข้ามกำแพงหิน ผมคงกำหนดเป็นกึ่งยาก สิบสาม ถ้า Cliche คนรักสัตว์ขนปุยอยากจะส่งแมวของเธอไปข่วนคนขับเครื่องบิน ผมคงกำหนดเป็น หก ถ้า Cliche ทหารแฮสตาติอยากจะชะเง้อออกมาส่องจากประตูบ้านคนปกติ อย่างเงียบๆเนี่ย เลขเป้าหมายที่ผมกำหนดคงเป็น สิบสาม ถ้า Cliché เด็กวัยมัธยมต้นผู้เป็นนักผจญภัยฝึกหัด อยากจะกระโดดลงมาจากชั้นสองของบ้านโดยไม่เจ็บ ผมมองว่าเป็นเรื่องท้าทาย เลขเป้าหมาย เก้า ถ้า Cliché นักแฮกเกอร์ผู้แข็งแรงอยากจะแฮกวิทยุของรถตำรวจที่เคลื่อนมาทางพวกเขาว่ามีเหตุด่วนเหตุร้ายที่อื่น เพื่อดึงตำรวจออกไป ผมคงตัดสินความยากเป็นยาก สิบสี่ เอาละผมว่าผมยกตัวอย่างพอละ Cliché ไม่ตรงหัวข้อ ตามมาตรฐานของกฎลิซัสว่าทุกคนสามารถพยายามทำอะไรก็ได้ ใช่แล้วแม้แต่ Cliché นักร้องก็สามารถพยายามขับรถกระโดดข้ามเหวได้ ซึ่งตามกระบวนการคิดปกติมันก็ work แหละ แต่คำแนะนำต่อไปนี้น่าจะช่วยให้คุณตัดสินได้ดีขึ้น ยกตัวอย่างการเปิดประตูที่ล็อกอยู่ สำหรับ Cliché โดยตรงอย่างหัวขโมย ช่างกุญแจ ไม่น่ามีปัญหาในการเปิดประตูมาก การสะเดาะกรอย่างรวดเร็ว ความยากคงเป็น เจ็ด ต่อมาเป็นกลุ่ม Cliché ที่ไม่ได้ระบุถึงการสะเดาะกรโดยตรง แต่ยังค่อนข้างเธอถือเป็นเรื่องรองอะไรที่น่าจะพอรู้ Cliché อย่างสายลับ แฟนหนังฆาตกรรม นักสืบเอกชน นักเรียนโรงเรียนเวทมนต์ บวกห้าไปเลขเป้าหมายเป็น สิบสอง อีกกลุ่มคือเป็นไปได้แต่ห่างไกล กลุ่มนี้ค่อนข้างกว้าง ผมน่าจะเพิ่มใครก็ตามที่พอถนัดกับอุปกรณ์เครื่องมือ หรือมือดี เช่นช่างกล หมอผ่าตัด นักมายากล บวกสิบไปเป็นเลขเป้าหมาย สิบเจ็ด สุดท้ายคือกลุ่มที่ Cliché ไม่ได้เกี่ยวข้องเลยสักนิด แต่ก็สามารถพยายามลองได้เสมอแหละ อย่างมือกีตาร์ไฟฟ้า ยูนิคอร์น พนักงานเซเว่น บวก สิบห้า ไปเป็นเลขเป้าหมาย ยี่สิบสาม ในการสะเดาะกรประตูที่ล็อกอยู่ ระดับความสำเร็จล้มเหลว อันนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากเหมือนกันในการดำเนินเกมต่อ ไม่ว่าผู้เล่นทอยสำเร็จหรือไม่ บ่อยครั้งที่การตัดสินมันไม่ใช่ หนึ่งศูนย์ มันจะเป็นระยะตัวเลขที่เลขเป้าหมายที่คุณกำหนดคือตัวคั่น ดังนั้นถ้าทอยแล้วผลเลยเลขเป้าหมายไปเยอะระดับหนึ่ง ก็ลองบรรยายด้วยผลการกระทำระดับสูงดู อย่างนรครทอยเพื่อพังประตูข้ามไป แต่ผู้เล่นทอยได้เหนือกว่ามากก็ลองบรรยายอย่างอลังการดู หรือไม่ก็ลองให้ประโยชน์กับผู้เล่นถ้าทำได้ เช่นตัวละครหาข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่เจอ ถ้าทอยได้เยอะก็ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เพิ่มไป ในทางกลับกัน ถ้าตัวละครทอยพลาดเป้าหมายไปเล็กน้อย ขึ้นอยู่กับบริบท หากจะแค่พังประตูมันก็แค่ไม่สำเร็จ แต่ถ้าผลต่ำกว่าเลขเป้าหมายพอสมควร ก็ให้บรรยายว่ามือเขาเจ็บก็ได้ หรือในสถานการณ์ต่อมา เช่น ผู้เล่นจะวิ่งข้ามสนามอุปสรรคที่แบบวิ่งผ่านหมัดจากกำแพงไปอีกฝั่งเนี่ย แค่ทอยพลาดหนึ่ง ซึ่ง ผมบรรยายว่าเขาไปไม่ถึง แต่ว่าเขามาได้ครึ่งทาง แต่ถ้าผลทอยไม่ได้ใกล้เคียงขนาดนั้น ก็คงให้เขาโดนมอยต่อยออกจากสนามไปเลย อีกสถานการณ์ที่ผมอยากยกตัวอย่างคือ Clicheตัวเอกหนังแอคชั่นกำลังอยู่บนซากตึกระฟ้าที่กำลังไหม้ ข้างในมีระเบิด ซี โฟร์ จำนวนมาก ซึ่งระเบิด การหล่นลงมาแล้วรอดเป็นเรื่องปกติ มันเป็นสิ่งที่ตัวเอกหนังแอคชั่นทำ ดังนั้นการบอกว่าทอยเพื่อดูว่าคุณรอดไหม ซึ่งไม่มีทางหรอกที่ตัวละครจะตาย แต่การทอยลูกเต๋ายังไงก็เป็นเรื่องที่สนุก คุณบอกเขาว่าระดับ TN คือ สิบห้า ในการทอย Clicheตัวเอกหนังแอคชั่น มาดูกันว่านายทำอะไรได้บ้าง ถ้าสำเร็จเขาก็ยืนบนเศษซากอาคารที่ระเบิดออกมา ขี่บนแระเบิดจบลงบนสระว่ายน้ำไปออกมาพร้อมถอดแว่นกันแดด ในขณะที่หากล้มเหลว เขากระเด็นออกจากแรงระเบิดไปชนนกพิราบบ้าง แล้วก็หล่นไปยังกองขยะข้างแม่น้ำ